วันนี้ทำแก๋งหน่อไม้ แก๋งหน่อไม้ใส่น้ำปู แก๋งแบบบ้านๆ เฮานะเจ้า หอมแย้ ละผักชะอม อันตี้เป๋นยอดก็ใส่ลงไปเลยเจ้า ใส่ผักลงไปแล้วหอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยนะเจ้า แก๋งหน่อไม้ใส่น้ำปู พอใก้สุกก็ใส่ผักละหอมแย้ลงไป หอมน่ากิ๋นขนาดเลยเจ้า สวัสดีเจ้า ปะกั๋นเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้ป้าพาเข้าครัวทำแก๋งหน่อไม้ แก๋งหน่อไม้ใส่น้ำปู แก๋งแบบบ้านๆ เฮานะเจ้า ก็มีหน่อไม้สดสองหน่อ อันนี้ป้ายังบ่ได้ซอยเตื้อ สีดำๆ นี่น้ำปูนะเจ้า อันนี้น้ำย่านาง ป้าได้คั้นไว้แล้วนะเจ้า ผักก็มีชะอมนะเจ้า ผักละ แล้วก็หอมแย้เจ้า แก๋งหน่อไม้ถ้าได้ใส่หอมแย้นี่มันเปิ้งกั๋นนะเจ้า เข้ากั๋นดีเนาะ พริกแก๋งป้าก็ยังบ่ได้ต๋ำเตื้อ ก็มีต๋ามนี้เลยนะเจ้า มีพริกสด จะไคร้ หอมแดง กระเทียม แล้วก็เกลือ ปลาร้า ผงนัว แล้วก็ผงปรุงรสนะเจ้า เดี๋ยวป้าไปซอยหน่อไม้แล้วค่อยมาต๋ำพริกแก๋งนะเจ้า ไป ลงมือทำกั๋นเลยเจ้า ซอยชิ้นน้อยชิ้นบางต๋ามชอบเลยนะเจ้า ป้าก็จะซอยประมาณนี้เนาะ ถ้าชอบบางกว่านี้ก็ใจ๊มีดปอกผลไม้ฝานบางๆ ก็ได้นะเจ้า มาเจ้า ต๋ำพริกแก๋งก่อนเนาะ เอาทุกอย่างลงไปในครก พริกความเผ็ดต๋ามชอบนะเจ้า ป้าก็จะใส่ประมาณนี้ เอาเผ็ดหน่อยนะเจ้า ต๋ำมาโละโซะซะ บ่ต้องแหลกเต้าใดนะเจ้า ต๋ำพอหยาบก็ปอละ แล้วก็ปลาร้า วันนี้ป้าใส่เป๋นปลาร้าสับละเอียดนะเจ้า จุดไฟตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดลงไป พอน้ำฮ้อนก็เอาหน่อไม้ลงไปต้มก่อนนะเจ้า ต้มไปจ๋นกว่าหน่อไม้หายเหินหายขมก่อนนะเจ้า แต่หน่อไม้นี่ใจ๊เวลาแก๋งบ่เมินนะเจ้า บ่ค่อยเหินค่อยขมเหมือนหน่อไม้ไร่นะเจ้า ต้มไปแหมสักกำเนาะ จะกิ๋นของอร่อยของลำต้องใจ๋เย็นๆ นะเจ้า <laughs> ก็ต้มมาจ๋นน้ำใก้จะแห้งแล้วนะเจ้า ทีนี้ก็เอากระชอนมากรองน้ำย่านางก่อนนะเจ้า น้ำย่านางเจ้า ใส่ลงไปเลยเนาะ แล้วก็ใส่พริกแก๋งตี้โขลกตี้ต๋ำตะกี้นะเจ้า ตักน้ำมาล้างครก เติมน้ำล้างครกลงไป ปรุงรสไปเลยนะเจ้า ผงปรุงรส แล้วก็ผงนัว ปรุงรสต๋ามชอบเลยนะเจ้า ป้าก็จะปรุงประมาณนี้นะเจ้า ปรุงไปชิมไปเนาะ จืดจ๋างจะใดเดี๋ยวค่อยเติมทีหลังนะเจ้า แล้วก็ตามด้วยพระเอกของเฮาเลยนะเจ้า น้ำปู ชิมก่อนนะเจ้า เดี๋ยวค่อยใส่ผักเนาะ อร่อย ลำ รสชาติพอดีละเจ้า ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักลงไปเลยนะเจ้า ผักหอมแย้ ละผักชะอม อันตี้เป๋นยอดก็ใส่ลงไปเลยเจ้า ใส่ผักลงไปแล้วหอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยนะเจ้า สุกแล้วเจ้า ปิดไฟ เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟกั๋นเลยเจ้า ก็เสร็จเรียบร้อยเจ้า แก๋งหน่อไม้ใส่น้ำปู พอใก้สุกก็ใส่ผักละหอมแย้ลงไป หอมน่ากิ๋นขนาดเลยเจ้า แก๋งหน่อไม้ใส่น้ำปู กับข้าวบ้านๆ แต่ลำขนาดนะเจ้า ขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามารับชม ฝากป้อแม่ปี้น้องท่านผู้ชม กดไลก์กดแชร์ เป๋นก๋ำลังใจ๋ป้านอมตวยนะเจ้า วันนี้ป้าขอไปกิ๋นข้าวก่อน ไว้ปะกั๋นใหม่ในครั้งต่อไปนะเจ้า สวัสดีเจ้า